55พบผม TPG เกม Need for Speed Underground วันนี้เราจะมาซื้อรถคันใหม่กันครับ part นี้น่าจะเป็น part ที่ 8 แล้ว ถ้าเดาไม่ผิดนะ ถ้าจะไม่ผิด ผมได้ลงการแบบลงตัว save 100%ของคนชื่อเจนหรือชื่ออะไรมาแล้ว พอเราจะไปเก็บจากเกมนี้แล้ว ผมว่าเราไปเล่นเกมนี้ที่ Need for Speed ภาคใหม่อะแต่ไม่บอกว่าภาคไหน ให้เดากันดู ถ้าใครรู้ก็ลองคอมเมนต์ไว้แล้วกันครับ เผื่อว่ามันจะใช่ เราจะมาเล่นในรถแปลกๆกันบ้าง ดูที่มีคันไหนแบบสวยๆบ้าง ที่เรายังไม่เคยเล่นมาก่อนอะ ชึบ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 34เหรอ เฉยๆอะ Evo RX7 ไว้ก่อนแล้วกัน อ๋อมีสูงสุดแค่นี้เหรอ งั้นผมขอเป็น RX7 ละกันครับ ชึบ โอเค น่าจะเป็นตัว SD3S นะ ถ้าจะไม่ผิดอะใช่ไหมหรือว่าเป็นตัว FD พูดผิดยังไงก็ขออภัยนะครับ เอา RX7 ผมว่ามันยังสวยอยู่นะ RX7 ถึงมันหลายมันจะหลายปีแล้วอะ สมมติถ้ามันตอนออกมาแรกๆแบบให้มันแบบเปิดตัวแรกๆนี่คนเห็นนี่คงจะร้องว้าวเลยอะเพราะว่าผมว่าถ้าเทียบกับรถรุ่นอื่นในแบบสมัยนั้นอะรูปทรงมันดูสวยที่สุดแล้วนะ มันดูเรียวๆเหมือนรถสปอร์ตดีแล้วมีความเตี้ยด้วย อย่างพวกไอ้ พวกรุ่นอื่นๆผมว่ามันยังก็ยังเหลี่ยมๆอยู่อะ อย่าง180 SX อย่างเงี้ย โอเคมาแต่งอะไรดีกว่าผมกะว่าทำเป็นสีเหลืองนะ ถ้ามันมีชุดแต่งคงไม่มีหรอกมั้ง RE อะ RE มายาอะไรสักอย่างอะ น่าจะเป็นชุด แต่งแบบเวอร์
Your car's not fast, it better be cool.
อลังการของ ตามสเต็ปเกมนี้แหละ
This is where you can add some style to your ride with these specialty parts.
ชึบชึบกันชนหน้า ลายไหนดีนะลายไหนดี สงสัยเดิมๆจะสวยสุดซะมั้งผมว่า เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันครับน้อยๆ ด้านหลัง ขอประมาณนี้ครับ ชึบชึบ โอเคสปอยเลอร์มีเป็น ducktail ด้วยใช่ไหมมันไม่ใช่ ducktail เดี๋ยว ducktail มันต้องติดกับตัว ผมขอเป็นอันนี้แล้วกันครับดูใหญ่ๆดี ฝากระโปรงหน้าต้องมีรูระบายอากาศเพราะเครื่องโรตารี่มันร้อนไง เป็นลูกสูบหมุนมันไม่เหมือนพวกรถลูกสูบแบบแนวปกติ แต่เห็นในระบุเขาระบุในตัว เล่มรถอะเขาบอกว่ามันแค่1,300 ซีซีหรือกี่พันมันพันเครื่องพันกว่า ใช่แหละ เพราะมันเครื่องมันบอกอย่างนั้น ผมขอเป็นไฟ pop-up แล้วกันครับ เพราะว่ามันดูดั้งเดิมเป็นความเป็น i7 ดิ ไฟหลังเหรอ ผมชอบทรงเดิมมากกว่า กระจกข้าง ทรงเดิมเท่กว่า ท่อเหรอ ทำไมท่อมาอยู่ขวา ปกติมันอยู่ซ้ายไม่ใช่เหรอ ประมาณนี้ โอเค ล้อแม็ก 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 เอ็นไกล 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 อันนี้ไม่รู้จักอ่ะ อันนี้ก็ไม่รู้จัก อันนี้ก็ไม่รู้จัก อันนี้ก็รู้ อันนี้พอรู้จักอยู่ละยี่ห้อเนี้ย แต่ไม่สวย OZ OZ นี่ก็ดังนะ มันแบบมีประวัติมานานนะ ชึบชึบ มีแบบลาย TE เนาะ ผมขอเป็นล้อนี้แล้วกันครับ ประมาณนี้ โอเค ฝากระโปรงหน้าคาร์บอนเหรอ คาร์บอนแล้วกัน แบบเป็นลายเดิมแบบที่มันมีรูน้อยๆอ่ะ ผมชอบแบบน้อยๆ โปรงหลัง นี่คาร์บอนทั้งลำ ไปกันดีกว่าครับ ผมว่าจะลองเอาไปแข่งในสนามดูสักสนามต่อสนาม นี่เขียวคาร์บอน ต่อไปไปเปลี่ยนสีต่อ ผมว่าเดิมๆก็แรงนะ เผลอๆเครื่องไม่ต้องแต่งด้วยซ้ำเนี่ย สีแดง ชึบชึบชึบโอ้ผิดทาง ลายคาร์บอนมันแปลกๆเนาะ มันไม่เหมือนแบบลายคาร์บอนแล้ว เหมือนเป็นแค่แบบ ดำๆปื้นๆ โอเค ชึบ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  อย่างไอเกตแต่มันมีแบบหลายรุ่นมากอ่ะ ถ้าให้เดามันน่าจะมีแบบโอ้เยอะ บอกก็คงบอกไม่ถูกอะไม่มี อันนี้มันเป็นโฉมใหม่นะครับ จริงๆมันมีไอเอ็กเซเว่นโฉมนึง เป็นโฉมแบบเหลี่ยมๆอ่ะ เขาเรียกข้าวโพดกันอ่ะ แต่ผมไม่รู้ทำไมเขาเรียกข้าวโพดเหมือนกันนะ เอางี้เดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้ดูแล้วกัน โอเค ชึบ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 ถึงแล้ว เรามาทำสีดีกว่าครับ ทำสีสีเหลืองแน่นอน สีเหลือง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  คาร์บอนมันเยอะไปผมรู้ไม่ค่อยเข้าเลยเนาะ เสียดายเสียดาย เฮ้ยแต่งนี้ได้อยู่ไม่เป็นไร กันชนกันชน ล้อแม็กเหรอ ขอไปล้อดำแล้วกันครับ คุมโทนเหลืองดำ เบรกไม่มีได้ใส่มา อ๋อ ไม่ได้ใส่คาลิปเปอร์เบรกมาเหรอ ท่อคงไม่ต้องเปลี่ยนสีแล้วมั้ง เปลี่ยนไหนก็เป็นไหนก็ละ เปลี่ยนเป็นสีเทา โอเค
Hey, vinyl is second skin style for your paint, so layer it on.
สปอน เซอร์เหรอผมไม่ค่อย ชอบเท่าไหร่มันไม่ใส่ละกัน ประมาณนี้ โอเค ขอเปลี่ยนมุมมองให้ใกล้ๆหน่อย ต่อไปเครื่อง Performance Shop จริงๆ ผมว่าแค่นี้ก็แรงแล้วนะ แต่อยากรู้มันแรงสุดได้แค่ไหน อันนี้กิโลเมตรใช่ไหมโอเค ตั้งไปกิโลเมตรละ ชึบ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  ตอนนี้ตังค์เยอะมาก โอเค อันดับแรกต้องใส่เครื่องเลย ชึบชึบ ได้แค่เลเวล2เองอะปกตินั้นเลเวล3 ECU โอเค ต่อไปเป็นเกียร์ ชึบ สปริงโหลด เอาเป็น อันนี้แล้วกัน ชึบชึบชึบ ล้อยาง โตโย แบบโบ้แล้วกัน ลดน้ำหนัก โอเค เทอร์โบ ชึบ เป็นของกาเลตนะครับ มา ไปดูอัตราเร่งดีกว่าว่าเร็วแค่ไหน อุ้ยอัตราเร่งดีกว่าเยอะเร็วกว่าเดิมเยอะเลย โอ้ยทางตันทางตัน <laughs> ไม่มีทางตัวให้ test speed เลยเหรอ อยากรู้ top speed มันเท่าไหร่อ่ะ โอเคมาแล้วครับ ทางตรงพอได้อยู่ 140 150 160 170 แล้ว โอ้ยขึ้นเร็วมาก จะ200ไหมเนี่ย อุ้ยชน เดี๋ยวผมขอหาถนนเส้นที่ว่าแบบโล่งๆหน่อย โล่งๆตรงนี้ละกันน่าจะโล่งสุด ผมชอบอันเนี้ย สามารถพ่นโชว์ได้ด้วยเจ๋งดี เหมือนในหนังไอ้ตัว ฟาสเลยอะ ผมไม่แน่ใจนะว่าเกมนี้มันกับหนังเรื่องฟาสหนึ่งมันมาพร้อมกันหรือเปล่าหรือยังไงไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ดูแล้วแบบการดีไซน์ของมันแล้วคอนเซปต์แล้วมันคล้ายๆเหมือนยุคเก่าๆเลย ชึบชึบชึบเลี้ยวขวา นี่ โอเคครับไม่มีชนครับ ว่าแข่งไอ้นี่เลยดีกว่า มาแข่งกัน ทางไหนทางไหนทางไหน มาทางนี้มา ผมไม่แน่ใจนะว่าคนนำได้เปรียบได้แข่งได้เป็นคนเลือกสนามหรือว่ามันยังไง โอเค ชึบชึบชึบไปเรื่อยครับไปเรื่อยครับ ตามมาสีหนู ออดี้ไม่ใช่เหรอ มาเลยมาเลยออดี้เหรอ น่าจะเป็นออดี้ทีทีนะผมดูจากผ่านแล้วอะ ชึบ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  ไม่มีทางตรงให้ทอดให้ test ให้ทอด <laughs> ให้ test top speed เลยอะอยากรู้มันเร่งสุดได้เท่าไหร่ ชึบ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  ลืม test นี้เลยอะ0 ถึง 100กี่วิ ผมให้เดาน่าจะประมาณสัก5 วิได้มั้ง ถ้าเดานะแต่ไม่รู้แน่ชัดมันแค่ไหน อาจจะน้อยกว่านั้นนะ เอ้า มาสวยแล้วเชียว เหมือนมีคนไปผิดทางนะ ตามมาตามมา เดี๋ยวพี่พาซิ่งไงน้อง นี่ โอ้ยเกือบ200โอเค มาสู่ถึง100กันดีกว่า อีกนิดนึงดีกว่าเดี๋ยวก็ทางตรงละ ตรงนี้ไม่ตรงสักเท่าไหร่ ทางตรงประมาณนี้กัน3 2 1ไป1 2 3 4 5โอ้5จริงๆ5 วิ ดูความเร็วสูงสุดที่ได้เท่าไหร่ โอเคตอนนี้200กว่าแล้วครับ หูชนชน ดูที่อยู่ที่200เท่าไหร่ โอ้โอ้โอ้ ทางก็มีแต่รถ เทสรถไม่ได้เลยอ่ะเอาลอยลอย <laughs> บึ้ม พอแบบมันจบเกมอย่างนี้มันก็ไม่มีอะไรจะเล่นนะเนาะ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของเกมนี้นะครับ คงต้องปิดตำนานแค่นี้ครับน่าจะประมาณ 7-8 part 7 part 8 part ประมาณนี้แหละนี่แหละคือ part สุดท้ายที่ผมจะเล่นเกมนี้ละ ชึบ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 เดี๋ยวเจอกันใหม่เกมหน้าครับ ตอนแรกที่ผมบอกว่าจะเล่นหลายๆ part อาจจะมากกว่านี้ไง ดูแล้วแบบมันไม่น่าจะมีอะไรยาวแล้วคนแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะ เอา โอเค มา เท่าไหร่300ไหมถึง300ไหม ถ้าถนนไม่สุดผมว่าผมน่าจะมีถึง300แหละ260แล้ว หรือว่าได้แค่260นั่นแหละ62ละ โอ้ย เท่าที่เห็นผมน่าได้ความเร็ว60 100 262นะ ที่ผมจับได้เพราะว่าถนนมันไม่ตรงอ่ะมันเลยจับความเร็วไม่ได้ โอเคครับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่เกมหน้าครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับไปละ